ลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เงื่อนไขหลักเกณฑ์ใหม่และที่สำคัญค่ะใครบ้างจะได้รับสิทธิ์และรัฐบาลเตรียมที่จะลงทะเบียนรอบใหม่นะคะในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และวันนี้ค่ะผู้สูงอายุท่านไหนนะคะที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและจ่ายตรงโอนเข้าบัญชีเงินพิเศษสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย บาทเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินวันนี้เงินเข้าแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะคะเดือนละหนึ่งร้อยบาทนานย้อนหลังแปดเดือนอยู่ที่แปดร้อยบาทรับสูงสุดนะคะและต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและเป็นผู้สูงอายุที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินรอบการโอนซ้ำจากกรมบัญชีกลางค่ะและเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเกิดก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัญชีบุคคลอื่นที่มีการทำหนังสือยินยอมโอนเงินสงเคราะห์นะคะเข้าบัญชีค่ะวันนี้เงินถูกโอนตรงเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะส่วนใครที่รอคอยติดตามการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เงื่อนไขเดิมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่คนเก่าไม่ต้องลงทะเบียนแต่คนใหม่ต้องลงทะเบียนประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ